เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนวังเจ้านายธรรมดาในยุคโน้นที่จวนจะสูญพันธุ์ไปเต็มทีแล้ว สังคมมนุษย์ในวังเจ้า ตอนที่หนึ่ง บทพระนิพนธ์ในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ ซึ่งต้องทำความเข้าใจกันเสียก่อนว่า เรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องของวังเจ้านายธรรมดาในยุคโน้น ซึ่งจวนจะสูญพันธุ์ไปเต็มทีแล้ว เป็นบทพระนิพนธ์เรื่องสังคมมนุษย์ในวังเจ้า ซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือที่ระลึกหม่อมราชวงศ์เสาวนิกกิติยากร ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของข้อมูล เป็นบทพระนิพนธ์ในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ปราชญ์ในวิชาสัตวศาสตร์ ท่านได้กล่าวไว้ว่า บรรดาสัตว์ต่างๆ ที่อยู่บนพื้นโลกกลมๆของเรานี้ อาจแยกออกได้เป็นสองชนิด คือพวกที่อยู่อย่างอิสระโดดเดี่ยว ท่องเที่ยวไปตามลำพัง อย่างมากก็มีเมียของมันพ่วงท้ายไปด้วยเท่านั้น พวกหนึ่ง ส่วนอีกพวกหนึ่งชอบอยู่รวมกันเป็นหมู่ใหญ่ๆ จะไปไหนมาไหน มักจะยกกองไปด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ สัตว์จำพวกนี้มักจะนับว่าเป็นสัตว์ประเภทไม่ดุร้าย จำพวกวัวควายช้างม้าและลิง รวมทั้งมนุษย์ ซึ่งความจริงมีความดุร้ายไม่น้อย แต่ธรรมชาติได้จัดนับให้อยู่ในพวกไม่สู้ดุ เพราะธรรมชาติอาจเห็นว่าเราขึ้นอยู่ในสัตว์จำพวกลิง ที่เรามักไม่ค่อยอยากจะเป็นกันนัก หากมนุษย์เป็นสัตว์โดดเดี่ยวแล้ว ก็คงไม่ค่อยจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่ากันนัก ถึงใครอยากจะเล่า ก็คงไม่มีใครอยากจะฟัง แต่เมื่อเราเป็นสัตว์รวมกันอยู่ จึงมีเรื่องราวต้องเล่าสู่กันฟังมากมาย และเรื่องที่อยากจะเล่า ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวดองกันในกลุ่ม หากเป็นสัตว์ก็เรียกว่าฝูง หากเป็นมนุษย์ที่ถือตัวดีกว่าสัตว์ ก็เรียกว่าสังคม สังคมมนุษย์จึงมีความสำคัญมาก สำหรับคนที่อยากจะเล่าอะไรต่ออะไร ให้คนฟังเช่นตัวผมเป็นต้น เรื่องที่ผมอยากจะเล่า ก็เป็นเรื่องที่เกิดในสังคมมนุษย์ บางครั้งเท่านั้นที่อาจเล่าถึงฝูงของสัตว์บ้าง ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวดองกับสังคมมนุษย์ ฉะนั้นผมจึงขอตั้งชื่อเรื่องที่จะเล่านี้ว่าเป็นเรื่องของสังคมมนุษย์ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ขอบอกกล่าวเสียก่อนว่ามันเป็นเรื่องเล่าของผม คนที่ไม่ได้ประเสริฐเลิศเลอไปกว่ามนุษย์เดินดินกินข้าวแกง หากแต่อยู่ในโลกมานานกว่าคนที่เรียกตัวเองว่าหนุ่มหน่อยเดียวเท่านั้น จึงมักจะได้เห็นอะไรอะไรที่คนหนุ่มสาวกว่าไม่ได้เคยเห็นมา หรือคนที่แก่ๆเท่าๆกัน เห็นมาก็ลืมเสียแล้ว โดยจะลืมจริงๆ หรือแสร้งทำลืมเสีย ผมจำจะต้องบอกเสียก่อนว่าการเล่าของผมไม่มีหลักเกณฑ์อะไร อาจผิดบ้างถูกบ้าง เพราะว่าจำได้บ้าง ลืมเสียบ้าง ตลอดจนจำผิดไปบ้าง ขอให้ถือว่าเป็นการเล่าสำหรับฟังกันสนุกสนุก หากจะเกิดเป็นปัญญาแก่ใครบ้าง ผมก็ไม่หวงห้าม เชิญตามสบายได้เลย เรื่องแรกที่ผมจะเล่าก็คือ เรื่องที่ให้ชื่อไว้ว่า วังเจ้า ชื่อเสียงฟังพิลึกอยู่สักหน่อย แต่ความจริงก็ไม่ควรมีอะไรวิจิตรพิสดารมากมายนักหรอก เพราะผมเผอิญเกิดเป็นเจ้า ก็เลยเผอิญจำต้องรู้ถึงเรื่องวังของเจ้าบ้างเป็นธรรมดา โดยไม่ต้องไปเสาะหาเรื่องราวมาจากใครที่ไหน วังเจ้าที่ผมจะนำมาเล่านี้ ก็คือเรื่องเป็นไปในบ้านของเจ้านายที่เคยมีอยู่ในเมืองไทย และถึงแม้ขณะนี้จะมีเจ้าชนิดตัวผมเหลืออยู่ และมีบ้านที่คนบางคนเรียกว่าวังอยู่ก็ตาม แต่ดูเหมือนจะเป็นคนละชนิดกับที่ผมจะนำมาเล่า ฉะนั้นวังเจ้าอย่างเก่าจึงนับว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว และนับว่าจะถูกลืมไป หากใครต่อๆไปอยากจะแต่งเรื่องราวเกี่ยวกับวังเจ้าขึ้นสักเรื่องหนึ่ง ก็จะต้องยกเมฆและวาดภาพเอาเอง ฉะนั้นผมจึงคิดว่าไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรที่จะนำเอาเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรามาเล่าสู่กันฟังอีกสักนิดหน่อย อันว่าวังเจ้าที่ผมจะนำมาเล่านี้ ต้องขอให้เข้าใจกันเสียก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของพระราชฐานที่องค์สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชประทับอยู่ เพราะวังชนิดนั้นเขาเรียกว่าพระบรมมหาราชวัง หรือคนสามัญรุ่นก่อนเรียกแบบแสลงว่าวังหลวง สิ่งที่ผมจะเล่านั้นเป็นเรื่องของวังเจ้านายธรรมดาในยุคโน้น ให้ถูกต้องยิ่งขึ้น คือวังที่ผมเคยอยู่ เช่นที่ประทับของพ่อแม่ผม และที่ซึ่งย่าของผม อาของผมเคยประทับอยู่ เล่ารวมๆกัน และเรื่องราวอาจผิดแผกไปจากวังเจ้านายองค์อื่นๆบ้าง เพราะเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่เจ้านายแต่ละพระองค์ ท่านก็ต่างมีขนบประเพณี และระเบียบการผิดแผกกันไปบ้าง ตามสามัญสำนึกอันเป็นส่วนของแต่ละบุคคล ตามปกติวังต่างๆ มักจะมีขนาดใหญ่โต มีเนื้อที่มาก เพราะเป็นที่อยู่ของคนจำนวนมาก เป็นเสมือนเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ที่ตามวังต่างๆในสมัยโน้น มีผู้คนอยู่มาก ก็เพราะคนสมัยโน้น มักนิยมจะส่งลูกหลานให้เข้าไปอยู่ในวังเพื่อการศึกษา ในสมัยโน้น วังนับว่าเป็นสถานศึกษาที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นสมัยที่การศึกษาในระบบเดี๋ยวนี้ คือการศึกษาจากสถานศึกษาโดยตรง ที่เรียกว่าโรงเรียนยังไม่เจริญถึงขนาดปัจจุบันนี้ คนที่มีสติปัญญาจึงมักจะส่งลูกหลานให้เข้าไปอยู่ในวังเพื่อการศึกษา ที่มีสติปัญญาน้อยหน่อยก็ส่งให้ไปศึกษาตามวัด ฉะนั้นคนที่อยู่ในวังจึงเรียกว่ามหาดเล็กหรือข้าหลวง ส่วนที่อยู่วัดเรียกว่าศิษย์วัดหรืออารามบอย หญิงใดที่เคยอยู่ในวังเป็นชาววังแล้ว จึงมักจะมีผู้ต้องการมาสู่ขอไปเป็นลูกสะใภ้ โดยถือว่าได้รับการศึกษาในวิชาการบ้านการเรือนมาเป็นอย่างดีแล้ว ส่วนชาววังที่เป็นผู้ชายจะไปขอลูกสาวใคร พ่อตาแม่ยายก็มักจะยินดียกให้ ด้วยถือว่าเป็นผู้มีอนาคตดี และสุดท้ายนี้ เรื่องมันเป็นเช่นนี้แหละครับ ใครๆจึงอยากจะส่งลูกหลานให้เข้าไปอยู่ในวังกัน และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งจากสังคมมนุษย์ในวังเจ้าตอนที่หนึ่ง เรื่องวังเจ้านายธรรมดาในยุคโน้นที่จวนจะสูญพันธุ์ไปเต็มทีแล้ว จากบทพระนิพนธ์ในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล หนังสือที่ระลึก หม่อมราชวงศ์เสาวนิกกิติยากร หอสมุด วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร และสำหรับในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวของระเบียบวิธีการ ขั้นตอนประเพณีต่างๆ สำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้ามาเป็นชาววัง รวมถึงประเภทของผู้คนที่อยู่อาศัยในวังเหล่านั้น ว่าจะมีคนกี่หมู่กี่ประเภท และแต่ละหมู่นั้นมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามได้ในครั้งหน้า จากสังคมมนุษย์ในวังเจ้าตอนที่สอง นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ